เจ้ามือแต่ผมก็ไม่ได้อยู่บัวเพราะผมคือว่าผมออกจากนี้ไปผมก็ไปบ้านเลยเพราะผมมอบหมาย ว่า
เออเจอแล้วเจอศพ
แล้วก็เดินมาตรงนี้นี่
ฆ่าหมกส้วม
แรงงานต่างด้าว
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ยีบีในเวียงพอดีเนาะ
อายูเทิร์นเข้ามาในเมืองแล้วเดี๋ยวจะเห็น
กระดาษกระดาษทองซบแหละ
อืม รถรถรถ
สี่สองห้าหกสิบ
แล้วเราหูหูจืดว่าได
เดี๋ยวเจ้าของ
บอลบอลอันคนคนเนี่ยกับคนงานนะ
ครับ
นี่นะเดี๋ยวลองลองเก็บไว้ก่อนนะ
ไกลกันไกล
ไกลเป็นสนิมด้วยเลอะเลือดหรือเปล่า
สมัครสืบสวนโอ้แน่นอน
ต้องค่อยๆให้วิทยาการมาดู
แล้วที่นอนด้วยใช่ไหมนะ
เอาว่าไม่เจ้าแหม
อ่า
ปะหนูตายนี่ตัวมันเน่า
อ่า
ผมก็กวาดลงห้องนั่นน่ะ
อ่า
กวาดลงห้องหัน
อ่า
กันนี่ก็ไปวันนี้ทำงานไปทำงาน เอ๊สีเขาว่าเอาหนูก็ตายเขาก็สงสัยว่าหมาคบหนูเนาะ
เออ
นึกว่าคบอย่างมันตายเหี้ยตามมันเนี่ย
เออ
ผมก็ก้านไปดมดมพอ เปิดถุงดำดมเขาก็ไม่กิน แล้ววันนี้ก็เลยก้มๆมาที่ส้วมเนาะผมก็ พอ
เฮ้ยเขาบอกพี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกกันเขาอยากของดี
เออดี
มากันแล้วแต่ตอนนี้ว่าเหม็นเหม็นกินแล้วก็
อืม รถรถรถ